ดร.หนุ่ยครับ วันนี้อยากจะมาแชร์ ประสบการณ์นะครับที่ใช้รถ EV Neta V รถไฟฟ้ามา 1 ปีแล้วนะครับ ว่าทำไมถึงใช้ ประการแรกจะเป็นเรื่องความประหยัดนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมใช้รถ Honda City นะครับ เติมครั้งหนึ่ง 1,400 วิ่งได้ไกล 700ครับก็กิโลเมตรละ 2 บาทนะครับ ส่วน Neta V เนี่ย สเปคแบต 30 กิโลวัตต์อาวก็คือ 30 หน่วยนะครับค่าไฟ 4 บาท ก็ถือว่า สูงแล้วเป็นค่าไฟที่สูงสุดครับ ชาร์จครั้งหนึ่งก็ 120 บาทนะครับ ก็วิ่งได้ไกล 350 ถึง 400 380 กิโลนะครับ ก็ตกกิโลเมตรละ 30 สตางค์เท่านั้นเอง ประหยัดถึง 5 เท่านะครับ ปกติสมัยก่อนเนี่ยผมบางเดือนเนี่ยผมวิ่งเยอะนะครับ ค่าน้ำมันเกือบหมื่นเลยนะครับ ตอนนี้เอา 5 หารก็เหลือ 2,000 เท่านั้นเอง ปัจจุบันค่าไฟ รถใช้ไฟฟ้านี่ก็จะประมาณพันกว่าๆก็ถือว่า ถูกมากนะครับปีหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราคำนวณนะครับ ประหยัดได้เกือบแสนนะครับ ใช้ไป 6-7 ปีก็ 600,000 5-6 แสน ก็ซื้อรถใหม่ขึ้นมาได้คันหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องค่า maintenance แต่ก่อนรถน้ำมันเข้าศูนย์ทีหนึ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ อย่างต่ำ 3,000 บาท นะครับ เปลี่ยนแหวนรองนู่นจะปีหนึ่งเป็นหมื่นเลยครับ ค่า maintenance แต่ว่ารถไฟฟ้า Neta V ที่ผมค่า maintenance ปีหนึ่งที่ผ่านมา 500 บาทนะครับ ซื้อน้ำมันเกียร์ มาเปลี่ยนเองนะครับ เข้าศูนย์อาจจะ สักแค่ 1,000 2,000 ต่อปี ถือว่าก็จะประหยัดอีกเหมือนกันนะครับ ประเด็นที่ 2 จะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ผมคำนึงถึง ในกรุงเทพนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับสร้าง PM ก็จะถ้าเกิดเรามาเปลี่ยนเป็น EV ตรงนี้ก็จะดีขึ้นมากนะครับ ในเรื่อง ของ มลภาวะนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็พูดถึงเรื่องสภาวะโลกร้อน ซึ่งเกิดจากการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ก็จะแก้ปัญหาพวกนี้ได้ พอจากสังคมแล้วเรา ไปดูทั้งประเทศนะครับดุลการค้าในผมรู้สึกว่าผมต้องน้ำมันเนี่ยเป็นสินค้านำเข้าอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ ปีละ1 ล้านล้านบาทประเทศไทย เสียเงินซื้อ น้ำมัน ถูกที่สุดนะครับ ในก่อนโควิดบ้านเราเนี่ยนำเข้าการท่องเที่ยวดี การท่องเที่ยวเนี่ยเราก็ได้1ล้านล้านบาทเหมือนกันครับจากตัวเลข ในตอนสมัยนั้นที่นักท่องเที่ยว มาประมาณ40 ล้านกว่าคนเนี่ยเราก็ได้1ล้านล้านเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ต้อง เอาเงินตัวเนี้ยไปซื้อน้ำมันเพื่อแลกเปลี่ยนกับ ซาอุใช่ไหมครับ ซึ่งเราจะช่วยลดดุลการค้าของประเทศได้ แล้วตรงนี้3ประเด็นหลักที่ใช้นะครับ ก็จะช่วยเหลือประหยัดได้นะครับในครัวเรือนแล้วก็ใน ชุมชนนะครับในตัวเมืองนะครับลดมลภาวะแล้วก็ในประเทศก็สามารถที่จะประหยัดได้ใช้โซล่า ได้นะครับ ในเรื่องอนาคตพูดเรื่องในอนาคตก็อีก10ปีนะครับเขาทำกันมานานนะครับ ในห้องแลบที่ผมอ่านข้อมูลหาวิจัยกันมาในการชาร์จเร็วสมัยก่อน10ปีนะครับ10ปี10ปีมากกว่านั้นตอนที่ผมสมัยเรียนปริญญาเอกอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยผมอ่านบทความนะครับในหนังสือพิมพ์ เยอรมนีคิด ชาร์จเร็วได้นะ30นาทีเต็มตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยเชื่อครับเพราะว่าสมัยนั้นนะ รถไฟฟ้าที่ยังไม่นี่พี่นิยมเพราะเขาชาร์จถึง12ชั่วโมงครับมาทำให้ไม่สามารถที่จะ ไปต่อได้ แต่ว่าคำว่าชาร์จ15นาทีเกือบเต็มนะครับ30ถึงไปที่ 80% เนี่ย ไอ้นี่มีมาเกือบ10ปีแล้วอยู่ในแลบนะครับผมเชื่อว่า ในอนาคตอีก10ปีเนี่ย จากที่เราชาร์จกันในสถานีชาร์จ30นาทีแล้วก็จะเหลือ15นาทีตรงนี้จะ disrupt อุตสาหกรรมแล้วเปลี่ยนไปเป็น EV อย่างสมบูรณ์แบบนะครับซึ่งผมก็อ่านบทความวิจัยตั้งแต่10ปีที่แล้วนะครับเขาบอกว่าในประเทศที่พัฒนาแล้วรถ EV จะวิ่งควบคู่กับรถน้ำมันถึง 50% นะครับตอนนี้ก็ผ่านมา10ปีตัวเลขวันนั้นก็ น่าจะใกล้เคียงกับที่ เขา คาดการไว้ในบทความวิจัย หนึ่งนะครับตอนนั้น professor นะครับถามผมก่อนที่ผมจะ defend เนี่ยจบบอกว่าความเป็นไปได้ของรถไฮโดรเจนจะ เป็นไงบ้างในอนาคตจะทดแทนฟอสซิลได้หรือไม่ผมก็บอกว่าไม่ได้ครับในอนาคตที่ผมอ่านบทความวิจัยเป็นร้อยๆบทความนะครับที่เขาวิจัยกันมาเป็น EV ฟันธง แน่นอนละครับแล้วก็ผมรู้จักนักการเมืองนะครับในสภาที่เขาบอกว่าผมบอกว่าทำไมเราไม่ไปใช้เป็นอ้อยจากพืชอะไรเงี้ยอย่างเหมือนในบราซิลเขาบอกว่าก็รัฐก็ ทางรัฐเนี่ยเขาวางแผนไว้แล้วเป็น EV สมบูรณ์แบบเขาไม่เอาจากพืชนะครับจากพืชแล้วเอามาสกัดเป็น น้ำมันอย่างตัว E8 85 อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของนโยบายนะครับ อีกครั้ง ในต่างประเทศนะครับ ประเด็นที่5ก็ในอนาคตเนี่ยอย่างนอร์เวย์ที่ผมจบมาเนี่ย เขาจะ เปลี่ยน อีกไม่กี่ปีนะครับจะเป็นกฎหมายที่ห้าม ขายเลยนะครับห้ามขายรถสันดาปนะครับ แล้วก็ตามด้วยจีนอีกไม่ถึง10ปีนะครับยุโรปก็ อีก10ปีเหมือนกันนะครับยังเริ่มจากฝรั่งเศสก่อนนะครับเป็นกฎหมายที่เขาประกาศออกมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่บังคับใช้เพราะฉะนั้นทั้งโลกเนี่ย จะไปใน เทรนด์นี้ แน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์ที่เอามาแชร์กันนะครับถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Daco รถไฟฟ้าด้วยนะครับสวัสดี ถ้าเกิดพูดถึง รถไฟฟ้านะครับสถานการณ์ตอนนี้ใน นอร์เวย์นะครับ สถิติประชาชนเนี่ยใช้ ซื้อประมาณ 80% ถึง 80% เลยนะครับที่เขาซื้อรถใหม่ กันจะเป็น รถไฟฟ้าทั้งหมดนะครับหรืออีก 10-20% เนี่ยยังคงเป็น รถสันดาปอยู่นะครับถือว่าสูงมากแล้วก็ปริมาณ รถเนี่ย ในรถ EV เนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศแล้วนะครับอย่างเดินไปถนนเนี่ย ก็เป็นครึ่งต่อครึ่งเลยครับในเปรียบเทียบระหว่างรถไฟฟ้าอยู่ใน กรุงออสโลเนี่ยครับก็ ในฐานะที่ผมจบดร.วิศวะพลังงานนะครับจากประเทศนอร์เวย์คือว่าไปอยู่ที่นั่นมา4 ปีได้ทุน ทำวิจัย รถไฮโดรเจนนะครับก็ สาเหตุที่คนเขานิยมกันถึงขนาดนั้นนะเพราะว่าการสนับสนุนของรัฐนะครับก็ โดยอันดับแรกก็จะเป็นรถถูกนะครับเพราะว่าไม่มีภาษีนำเข้า รัฐจ่าย 200,000 แปลเป็นเงินบาทนะครับซึ่งบ้านเราก็ 150,000 บ้านเราเพิ่งมาทำทีหลังเขาทำ หลายปีแล้วนะครับก็จะทำรถเขาจะถูกสถานีชาร์จเยอะนะครับตอนนี้ ที่นั่นสถานีชาร์จน่าจะเกิน 30,000 แห่งนะครับตอนนี้ 50,000 แห่งคือ มีทุกที่แล้วก็ชาร์จฟรีขนาดนั้นเลยเพราะว่าค่าไฟเขาจะถูกมากค่าไฟเนี่ยเขาจะได้มาจากเขื่อนเอาเขื่อนผลิตพลัง ไฮโดรคือพลังน้ำเนี่ยครับพลังน้ำซึ่ง ประชากรเนี่ยเขามีน้อย มีแค่ 5-6 ล้านคนแต่ว่า ได้ไฟค่าไฟเนี่ยถือว่าถูกที่สุด ในยุโรปเลยนะครับเปิดไฟเปิดผมเห็นกลางค่ำกลางคืนสถานที่ต่างๆเปิดไฟกันเปิดไฟเล่นกันสว่างกันทั้งเมืองอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ ต่อมาก็ไม่ต้องเสียภาษีรถยนต์เลยเป็นรถ EV นี้มีอภิสิทธิ์นะครับวิ่งในบัสเลนได้ขึ้นทางด่วนฟรีอีกต่างหากนะครับ แล้วก็ พวกนั้นนะครับซึ่งอย่างเทสลาเขาเชิญเทสลามาตั้งสถานีเนี่ย ให้พื้นที่ฟรีไปเลยครับให้พื้นที่ฟรีๆเปิดใช้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ตัวนั้นถึงแม้ว่าประเทศเขาเนี่ยจะเป็นประเทศส่งออกน้ำมันอันดับ3ของโลกเยอะมากแต่ว่ารัฐบาลไม่ได้สนับสนุนการใช้น้ำมันนะครับ อย่างในประเทศอื่นๆนะครับอย่างฮอลแลนด์นะครับ ก็สถานีชาร์จก็ 4-5 หมื่นแห่งไปแล้วเยอะมากไปทุกที่ก็จะไปในทิศทางนี้หมดเขาใช้กังหันลมนะครับ มาผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขึ้นอยู่กับผู้นำนักการเมืองของ บ้านเรานะครับที่มาสนับสนุนในทิศทางนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ช่อง Daco ด้วยนะครับ